อัปเดตพายุดีเปรสชันขณะนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ในเรื่องของพายุดีเปรสชันในขณะนี้ รวมถึงแนวโน้มฝน และสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุด ในเรื่องของพายุโซนร้อนวูติบนะครับ พายุโซนร้อนวูติบในขณะนี้ได้อ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับ พายุดีเปรสชันมีศูนย์กลางบริเวณมณฑลกวางซี ประเทศจีน มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 28 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะอ่อนกำลังลง เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางนะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลง กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศแจ้งเตือนให้ทราบทันทีนะครับ ในด้านของพายุโซนร้อนวูติบได้อ่อนกำลังลงไปเป็นพายุดีเปรสชันและเตรียมที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำต่อไปนะครับ การขึ้นฝั่งของพายุก็จะค่อยๆคืนค่าของฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย โดยเฉพาะประเทศไทยทางตอนบน 3 วันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ 15 มิถุนายนก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางจุด และในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 16-17 มิถุนายน ก็ยังคงมีการคืนค่าของฝนนะครับ จากที่ในขณะนี้ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย และในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นประเทศไทยตอนบน จึงยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ และภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ดังนั้นบริเวณที่มีฝนตกหนักก็ขอให้ระวังฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ การอ่อนกำลังลง การขึ้นฝั่งของพายุ ก็เป็นผลดีนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ที่พายุก่อตัว ก็ดึงความชื้นไปเลี้ยงทำให้ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนลดลงอย่างชัดเจนนะครับ จะมีก็แต่บริเวณพื้นที่ขอบของพายุที่นำฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก แต่ก็ได้เป็นบางจุดบางพื้นที่เช่นเดิมนะครับ หลายพื้นที่เลยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสานทางตอนล่าง ก็ยังคงมีด้านของสภาวะของความแห้งแล้ง เนื่องจากนะครับฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีพายุร่องมรสุม หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดเข้ามาปกคลุมก็ตาม บริเวณพื้นที่ภาคกลาง อีสานทางตอนล่าง ซึ่งก็ถือว่าในหลายพื้นที่เลยนะครับยังคงตั้งหน้าตั้งตารอฝนให้ด้านของพืชผลทางการเกษตรก็เริ่มมีการเหี่ยวเฉาเพราะฝนไม่ตกบางพื้นที่ก็เกิน15วันแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็เป็นเดือนมากกว่า1เดือนก็มีเห็นสภาพต้นข้าวแล้วก็ยากต่อการฟื้นคืนชีพนะครับ เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกก็ตกดีซะเหลือเกินตกแต่พื้นที่เดิมๆส่วนพื้นที่รอบข้างก็ได้แต่รอฝนที่จะมาช่วยเติมเต็มน้ำให้กับภาคการเกษตรนะครับบางพื้นที่ห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรหรือห่างกันไม่กี่กิโลเมตรก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองก็มีแต่บางพื้นที่กลับกันพื้นที่ใกล้เคียงกันก็มีน้ำในการทำเกษตรกรรมฝนตกดีซะเหลือเกินก็มีนะครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ขอให้ได้รับฝนได้รับน้ำกันนะครับเพื่อที่จะมาช่วยเติมเต็มและชโลมต้นข้าวให้เจริญงอกงามในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงของการเร่งเจริญเติบโตและเตรียมที่จะมีการหว่านปุ๋ยต้นข้าวนะครับเพื่อให้ต้นข้าวมีการเจริญเติบโตเขียวชอุ่มชุ่มชื้นในด้านของผืนนาของเกษตรกรในช่วงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ และพื้นที่ไหนที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้ 16 มิถุนายนเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดฝนกันนะครับ จะเริ่มจาก 13 นาฬิกา แพร่ 3.2 บ้านโอย 4.2 2 2.6 งาว 1.2 เทศบาลเมืองน่าน 3.1 ปัว 6.4 เชียงคำ 5.2 พะเยา 2.4 พาน 3.5 เชียงราย 3 ท่าขี้เหล็ก 2.4 บ้านแม่อายหลวง 4 ชัยปราการ 3.5 เชียงดาว 2.3 ปาย 1.8 เชียงใหม่ 1 แม่ฮ่องสอน 2.7 ขุนยวม 2.1 บ้านฮงมะค่า 2 แม่เสรียง 2 ท่าสองยาง 3 แม่สอด 2 พบพระ 2 อุ้มผาง 1.7 ทองผาภูมิ 1 15 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน ฝนในบริเวณพื้นที่ เชียงใหม่ 5.3 ขุนยวม 2.6 เชียงราย 5 ท่าขี้เหล็ก 6 ปัว 8.6 งาว 5 อุตรดิตถ์ 4.6 เวียงจันทร์ 13.8 อุดรธานี 1.3 เลย 2.3 และบ้านท่า 2.2 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 16-17 มิถุนายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ